สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเรื่องของ Value Chain นะครับ หรือว่าห่วงโซ่คุณค่า ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะครับ ว่าเราสามารถตอบสนองคุณค่าในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างไร แล้วก็กิจการนั้นมีประโยชน์อย่างไรในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและก็บริการนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจคุณค่าในสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ เราก็จะไม่สามารถสร้างคุณค่าหรือสร้างสินค้า และบริการนั้นให้ตรงกับที่เขาต้องการได้นะครับ จุดเริ่มต้นอันนี้เองทำให้เราเนี่ยเข้าใจภาพรวมมากขึ้นว่ากิจการนั้นเกิดมาทำไม แล้วก็กิจการนั้นมีประโยชน์อะไรนะครับ ถ้ากิจการเองไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่สามารถสร้างสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ ไม่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ นั่นก็จะทำให้กิจการไม่มีความได้เปรียบ และความได้เปรียบนั่นเองก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อกิจการมีความได้เปรียบลดลงนะครับ ความสามารถในการแข่งขันก็จะลดลง แล้วก็กิจการนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอยู่อีกต่อไปนะครับ ก็เป็นที่มาของกิจการหลายๆกิจการที่ล้มเหลวแล้วก็ล้มเลิกไปนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วกับลูกค้า ไม่มีประโยชน์แล้วในการสร้างคุณค่าให้มันเกิดขึ้นนะครับ คำว่า Value Chain นะครับ พูดถึงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ในหนังสือ Competitive Advantage นะครับ ของ Michael E. Porter นะครับ ที่พูดถึงเรื่องของความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับ แล้วก็ความสำคัญหรือความจำเป็นขององค์กรนะครับ ที่ต้องมีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและก็บริการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันแบบนี้ครับ ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอะไรนะครับ มีคุณค่าอะไรที่เขาอยากได้นะครับ อันนั้นเป็นปลายทางของกิจการที่ต้องทำให้เกิดขึ้นได้ ทำให้เกิดขึ้น แล้วก็สามารถตอบสนองได้นะครับ แล้วก็จะมีต้นทางนะครับ ที่เรียกว่า supply ก็คือคนที่อยากขายของให้กับเรานะครับ ปลายทางนะครับ คือคนที่อยากซื้อสินค้านะครับ หรือเรียกว่า demand นะครับ ส่วนต้นทางก็เป็นคนที่อยากขายให้เราเรียกว่า supply นะครับ ทั้งสองส่วนเนี่ยเป็นคนที่อยากซื้อกับคนที่อยากขายแต่ยังไม่เจอกันนะครับ กิจการที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อทำให้สองอย่างนี้มาเจอกัน ลองนึกภาพแบบนี้ครับว่ามีคนต้องการซื้อน้ำตาลทรายนะครับ แต่อีกคนนึงต้องการขายอ้อยนะครับ ขายอ้อย ดังนั้นน้ำตาลทรายกับอ้อยเนี่ยยังไม่เจอกัน ต้องมีโรงงานน้ำตาลขึ้นมาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอ้อยนะครับ เปลี่ยนอ้อยให้เป็นน้ำตาล กิจการนั่นเองก็จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น มีคนอยากจะกินไก่ทอดนะครับ อยากกินไก่ทอด แล้วก็มีคนหนึ่งที่อยากขายไก่ที่เป็นตัวนะครับ ไก่สดๆ ดังนั้นสองอย่างนี้ยังไม่เจอกัน ก็จำเป็นที่ต้องมีใครสักคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง demand กับ supply เนี่ยมาสร้างคุณค่าเพิ่มนะครับ เพื่อให้สินค้าและบริการนั้นเนี่ยไปตอบสนองลูกค้าได้นะครับ ไอ้คุณค่าเพิ่มนี้เองนะครับ มันเป็นการเชื่อมโยงต่อกันระหว่าง demand กับ supply สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันเป็นคุณค่าที่เชื่อมโยงกันเนี่ยก็เรียกว่า value chain นะครับ ก็คือห่วงโซ่คุณค่าที่เชื่อมโยงระหว่างกันนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยก็จะมีห่วงโซ่คุณค่าหลายๆห่วงนะครับ เชื่อมโยงต่อกัน ก็คือแต่ละองค์กรนั้นก็จะมีหน้าที่มีบทบาทของตัวเองในการแปลสภาพหรือเปลี่ยนคุณค่าที่รับมาเนี่ยให้ดีขึ้นแล้วก็ส่งต่อไปนะครับไอการเชื่อมต่อกันเหล่านี้นะครับ ก็คือมูลค่าเพิ่มก็เชื่อมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นที่มาของ Value Chain นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าใน Value Chain ของแต่ละองค์กรเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ในความหมายของ Porter นะครับ ก็จะบอกว่า ใน Value Chain เองนั้นก็จะมีกิจกรรมหลัก คือกิจกรรมหลักเนี่ยตั้งแต่รับวัตถุดิบเข้ามานะครับ มีการขนส่งเข้ามานะครับ มีการผลิต มีการนำออกไปนะครับ เอาสินค้าและบริการเนี่ยออกไป มีเรื่องของการตลาด การขายนะครับ แล้วก็การบริการ ทั้งหมดนี้เนี่ย Porter เรียกว่ากิจกรรมหลักที่ทำหน้าที่ในการสร้างนะครับ ในการผลิตมูลค่าเพิ่ม เพื่อตอบสนองลูกค้าให้ได้นะครับ แต่กิจกรรมหลักอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยสมบูรณ์ ถ้าขาดกิจกรรมสนับสนุนนะครับ กิจกรรมสนับสนุนนั้นก็ตั้งแต่เรื่องของโครงสร้างของบริษัทนะครับ องค์ประกอบพื้นฐานนะครับ เรื่องของพนักงาน เรื่องของกระบวนการการทำงาน เรื่องของระบบเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการสั่งซื้อ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในองค์กร เพื่อสนับสนุนให้กิจกรรมหลักนั้นสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์นะครับ หน้าที่ของกิจกรรมหลักก็คือเปลี่ยน supply เพิ่มมูลค่าให้มันนะครับ จนสามารถตอบสนอง คุณค่าในสิ่งที่ต้องการได้นะครับ หน้าที่ของกิจกรรมสนับสนุนก็คือทำให้กิจกรรมหลักนั้นสามารถทำได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ถ้ากิจการสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยกิจการก็จะมีคุณค่านะครับในการที่อยู่ระหว่างกลางระหว่าง demand กับ supply นะครับ นี่คือเป็นเหตุผลว่ากิจการของเราเนี่ยมีคุณค่าคืออะไร ก็คือเปลี่ยน supply ที่มีคนอยากขายของ มีคนอยากขายเนี่ยเพื่อตอบสนอง demand ก็คือคนที่อยากซื้อ ถ้าเราสามารถทำได้ตรงนะครับ ก็เท่ากับว่ากิจการนั้นสามารถเปลี่ยนสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าถ้ากิจการไหน ไม่สามารถเปลี่ยนหรือเพิ่มมูลค่าเพิ่มระหว่าง demand กับ supply ได้ เท่ากับว่ากิจการนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ ไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้ระหว่าง demand กับ supply นะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าถ้ากิจการไหนนะครับไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ในระหว่าง demand กับ supply เนี่ยกิจการนั้นก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่า ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับ supply แล้วก็ไม่สามารถตอบสนอง demand ของลูกค้าได้นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องของความได้เปรียบในการแข่งขัน ถ้าคุณสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับกิจการของตัวเองได้นะครับ และ Value Chain เองนี่แหละครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาออกแบบ Supply Chain ออกแบบ Logistics ให้สอดคล้องแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการตอบสนองหรือว่านำพาคุณค่าจาก Supply เนี่ยส่งต่อให้กับ Demand ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ในจุดเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยเห็นความสำคัญมากขึ้นว่า ในแต่ละกิจกรรมขององค์กรเนี่ยก็ควรที่ต้องสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อตอบสนองในสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ Value Chain นะครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายมากขึ้น แล้วก็เห็นภาพมากขึ้นว่าทำไมมันถึงมีประโยชน์ และทำไมมันถึงเป็นตัวบอกว่ากิจการไหนจะอยู่รอด ต่อไปในอนาคตนะครับ